It's okay that you're feeling blue, 'cause I'm here to stay. Mm, I know there's a way, 'cause if I'm being true, I must say that I know what you're going through. Oh, all the funny stuff that's going through your head now. Oh, I know it's hard to shake off, but trust me now that you will look back on it all with a smile now, wondering why it took you so long. Life goes on, it goes down, then back up, and we'll
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันแล้วกับ Daddy on Duty นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ในเมือง Brisbane คือวันนี้โชคดีมากมาอย่างที่ทุกคนเห็นเลยอากาศดีฟ้ามีเมฆนิดหน่อยแบบถ่ายคลิปสวยเลย ก็เมื่อกี้ผมนั่งรถไฟมาจากสนามบิน Brisbane นะครับ เข้ามาในตัวเมืองบริสเบน
Papa, this is a good place to hide when we play hide and seek, นะ
ค่ะ คือเดินทางสะดวกเลย จากที่เมื่อกี้ได้เดินในตัวเมืองบริสเบนนิดหน่อยนะ ผมชอบนะครับ เพราะว่ามันมันไม่ยุ่งพลุกพล่านมากแล้วก็บ้านเมืองดูแบบสะอาดดี อารมณ์เกือบจะคล้ายๆกับเมลเบิร์นนะ แต่ไม่ไม่เหมือนเมลเบิร์นสักเท่าไหร่ บอกไม่ถูกอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีให้ด้วยความแน่ใจ คือตอนนี้มาเช็คอินเก็บของก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูในตัวเมืองอีกทีนึงดูรีวิวมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีชายหาดปลอมเหรอ หรือไม่แน่ใจเหมือนกัน กลางเมืองเลย เดี๋ยวผมก็เนี่ยจะจะนั่งรถไปกัน น่าสนใจน่าเที่ยว เผื่อให้คนได้ตัดสินใจเนาะว่า เฮ้ย จะมาซิดนีย์เมลเบิร์นโกลด์โคสต์หรือบริสเบน คือครั้งที่แล้วผมไปโกลด์โคสต์มา ผมไม่ได้มีโอกาสเข้ามาบริสเบนเพราะว่าน้ำท่วมใหญ่เลยในรอบ สามสิบ กว่าปี คือน้ำท่วมหนัก แต่มาครั้งนี้ไม่เห็นสภาพไม่เห็นร่องรอยน้ำท่วมเลย ไม่รู้ว่าผมไปเจอในจุดศูนย์กลางน้ำท่วมเมื่อครั้งที่แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวรอดู เดี๋ยววันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดือนหน้าเดี๋ยวผมจะไปทัสมาเนีย เดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูตัดสินใจกันอีก โอ้ไปหลายที่จังเลยอ่ะแต่ Daddy on Duty เนี่ยก็ดีเหมือนกันเนาะให้คนที่เขาไม่เคยมาออสเตรเลียตัดสินใจว่าเฮ้ยกูจะไปอยู่ตรงไหนส่วนไหนของประเทศออสเตรเลียดี แต่ส่วนตัวแล้วผมอยากไปเที่ยว ดับเบิลยู เอ มากเลย ทะเลสวย เจอกัน ลืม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 แนะนำคุณแม่หนิงขาแพลง คือ plan จริง ๆ เลยครับ ผมจะไป city walk กันชิลๆใช่ไหมแต่ว่าหนิงขาพลิก ตกบันไดที่บ้าน บันไดที่บ้านก็นิดเดียวเองตกขาแพลงต้องใส่นี่เลย <laughs> วันนี้การมาก็เดินลำบากนิดหน่อย เข้า emergency ที่นี่ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็หมื่นดอลเอ้ยหมื่นบาท ได้บูทมาอันเดียวกับการเอ็กซเรย์ไม่ได้ยาสักนิดเดียว ก็เอ็กซเรย์ก็บอกว่าขาแพลงนะครับผม ผมบอกแล้วว่าไม่ต้องไป <laughs> เพราะเป็นนักบาสเนาะแล้วก็โดดยิงเนี่ย ขาพลิกบ่อยมาก พัน strap หาย เดี๋ยวพัน strap แล้วลองไปเดินดู
จริงๆอ่ะ
ตรงนู้นเห็นเหมือนควันไฟไหม้เลยอ่ะ
ปะเธอต้องถามแล้วด้วย
ถามว่า
อ่าจริงๆอ่ะขาขาเจ็บอ่ะไม่เจ็บเท่าไหร่ไม่เจ็บเท่าเจ็บใจ
เจ็บใจว่า
ผัวบอกจะไปทำไมไปเสียตังค์
อืม นั่นแหละ ถูกต้องเลย ว้าว Follow the leader ค่ะอุ้ยตัวเองหน้าไปปลูกยังเลย ใช่บอลไหม วันนี้เราเดินทางด้วย Uber ทั้งวันเลย ทริปตกละสิบดอลสิบกว่าดอลถูกอยู่ เหนื่อยไหมคะลูก โอ้คนนี้ไม่มีรถเข็นนี้รู้สึกว่าจะเดินจนหมดแรงแล้วเนี่ย เมื่อกี้ใจหายมากที่ไปสนามเด็กเล่นตะกี้ครับ เจอเด็กเล่นแล้วแขนหักแบบเป็นรูปตัว S เลย ใจหวิวมาก Uber ใช่ปะสี่สองแปดนี่สี่สี่สี่ไม่ใช่ พอเห็นแล้วรู้สึกแบบไม่อยากให้ลูกเล่นเลยกลัว เออเป็นเด็กเกาหลีเมื่อกี้เขากำลังปฐมพยาบาลอยู่ ไม่ถ่ายมาถูกต้องแล้วมาเล่าให้ฟังเฉยๆตอนนี้กำลังจะไปร้านหมูกระทะคนไทยในในบริสเบนเดี๋ยวไปลองดูว่าอร่อยหรือเปล่า รู้มาว่าเป็นร้านของพี่ที่รู้จัก เดี๋ยวลองไปดูกัน
The only one food. Follow the leader, touch your shoulder.
Follow the lead.
You have to touch my shoulder, otherwise, Mommy, you have to touch Daddy's two shoulders.
Okay, let's go.
I have
สนุกไหมทริปนี้
สนุก
เดี๋ยวนี้เราจะไปไหนต่อ
ไปไว้ไป
<laughs> โชว์สะดือทำไมอะลูก
Tell me I'll be what I need. Can I beat I got my needs?
ทำไป เลยทำไปเลย
Close the curtain, kill the sound.
Got it. สแกน
Summer always let us down. Uh, I can tell that you're a dancer, throwing your hands in the air, that you answer. When I ask you if you want it, you're a panther. I'm a little too for a boy, you a
ครับผมก็ที่เห็นเมื่อกี้ก็จะเป็นสกูตเตอร์ที่มีอยู่ทั่วเมืองเลย ผมก็เลยเกิดข้อสงสัยเพราะมีดราม่าดราม่าหนึ่งที่เด็กไทยทำปั่นสกูตเตอร์ส่งอาหารในเมลเบิร์นใช่ไหมครับ คือต้องบอกก่อนว่าในเมืองออสเตรเลียนะครับตามเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเมลเบิร์นเพิร์ธไม่ว่าจะเป็นเมลเบิร์นบริสเบนหรือที่ไหนก็แล้วแต่หรือซิดนีย์อะไรเงี้ยการปั่นสกูตเตอร์หรือจักรยานเนี่ยจะเป็นไปได้ง่าย แม้ว่าจะปั่นบนบนฟุตบาทหรือบนเลนที่เขานั่นอ่ะมันการส่งอาหารพวกนี้มันมันทำได้ดีแล้วก็ได้เงินเยอะ อย่างที่เห็นนะครับผมเช่าสกูตเตอร์ปั่นเมื่อกี้แค่ดอลสองดอลลาร์เองเขาคิดเป็นเขาคิดเป็นนาทีนาทีละสี่สิบห้าดอลอะไรเงี้ย
สี่สิบห้าเซน
เฮ้ย <laughs> นาทีละสี่สิบห้าเซนต์ซึ่งถ้าสมมติใครที่มาอยู่ออสเตรเลียช่วงแรกๆยังไม่มีตังค์ซื้อเป็นก้อนแบบเพราะสกูตเตอร์เหล่านี้มัน เกือบเป็นพันก็ก็มีนะที่แบบดีๆ ที่ผมเคยซื้อมือสองสามสี่ร้อยแต่ถ้าใครมาเริ่มต้นอยากจะมาแบบขับปั่นเลยมันก็ได้เพราะ
มันมีมันมี electric ไฟด้วย
ใช่ เพราะมันมีกระจายอยู่ทั่วเมืองเลย เราก็แค่ติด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 ส่งอาหารขับไปจอดหน้าคอนโด แล้วเดินขึ้นไปส่งอ้าวจากไอ้สกูตเตอร์หายก็ไปติดคันอื่นก็ได้ เพราะอย่างที่เห็นในแอปนะครับ มันจะมีบอกเลยว่าคันไหนเหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่ การทำเงินได้เป็นแสนต่อเดือนนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องยากเลย โอเค เขาจะมองว่าไหนจะภาษีในค่าครองชีพ แล้วไงอ่ะมันก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว แต่ว่าอย่าลืมว่ามันเป็นช่องทางที่เราจะทำเงินได้ไงครับ มันยังมีโอกาสทำเงินได้แบบว่ามันมันหากินง่ายอะไรเงี้ย คนเขาไปมองผิดว่ามึงจ่ายภาษีหรือเปล่า มันต้องจ่ายอยู่แล้ว เพราะทำพวกนี้เราต้องสมัครใบ มันต้องใส่เลขอ่า tax file number ต้องใส่อะไรไปเขาเช็คแม้กระทั่งเขาเรียกอะไร police check เลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำมาหากินที่สุจริตใช่ไหม เพราะ
น้องล้ม
อืม น้องร้อน
ล้ม
อ๋อ น้องล้ม แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ใน Botanic Garden ใกล้ๆกับที่ผมมาทำธุระ คือแบบบรรยากาศดีมาก ต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นซิดนีย์อ่าเมลเบิร์นบริสเบนหรือ หรือที่ที่ไหนครับ
แคนเบอร์รา
หรือแคนเบราคือแต่ละครับ
น้องสเวตตี้ดูสิ
อืมพอน้องวิ่งไงลูก แต่ละเมืองครับมันจะมีcharacter ที่ต่างกัน ซิดนีย์ก็จะอีกแบบหนึ่งบริสเบนก็อีกแบบหนึ่งอ่าแคนเบราก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ถามว่าผมชอบบริสเบนไหมผมชอบมากเลยนะ มันมีความเงียบ มันมีความเป็นธรรมชาติ มันมีทะเล มันมีถ้าจะทะเลก็ไปก็มันมีหลาย ๆ อย่างรวม ๆ กัน มันไม่ มันไม่ crazy busy แบบซิดนีย์อะไรเงี้ย ผมชอบเลย ผมชอบมาก ถ้าอะไรหลาย ๆ อย่างลงตัวผมมีplan จะย้ายมาอยู่บริสเบนจริงๆโกลด์โคสต์อะไรเงี้ย ต้องมาเลย ใครที่แบบว่ากำลังตัดสินใจอยู่ ผมอยากให้บริสเบนโกลด์โคสต์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการช่วยตัดสินใจเลยจริง ๆ ลองไปเที่ยวซิดนีย์ก่อนก็ได้ซิดนีย์ตอนนี้มันแบบมัน mass มากเลยบอกตรงเอเชียเยอะมาก ยิ่งเดินเข้าไปในเมืองนั้นแบบเอเชียแน่นเลยอะแต่ที่เนี่ยผมสังเกตเอเชียจะมีประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งเมือง ซึ่งผมชอบมากชอบจริงๆ แล้วมีหลายอย่างที่ทุกคนต้องการเลย อืม
แล้วที่นี่บอกว่า แล้วที่เนี่ยไม่ต้องกลัวฝรั่ง racist เอเชียเนี่ย racist กันเอง
ใช่ <laughs> อันนั้นเราไม่พูด แม้กระทั่งผมทำคลิปเรื่องค่าครองชีพคนก็ยังมองว่าค่าครองชีพประเทศออสเตรเลียแพง อันนั้นก็ห้ามไม่ได้ ยังไงก็ฝากไปดูคลิปเรื่องค่าครองชีพแล้วกัน อืม มัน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 เปิดโอกาสให้หลาย ๆ คนจริง ๆ แล้วร้านอาหารไทยที่นี่เยอะนะ เมื่อกี้เมื่อเมื่อคืนไปกินก็มีหลายร้านให้เลือกเลยในใน Google Map ผมหามีเยอะ เยอะมาก คนไทยไม่รู้เยอะหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าไทยทาวน์ที่นี่อยู่ตรงไหน <laughs> แต่ในเมืองเมื่อกี้เข้าไป มันจะมันมันจะมีความคล้ายซิดนีย์อยู่นิดๆนะในในรูปแบบเมืองเป็นบล็อกบล็อกต่างๆ คงเป็นแบบแปลนเดียวกันแหละ แต่อากาศที่นี่มันจะไม่หนาวเหมือนซิดนีย์เฮ้ย อันนี้ชอบ เพราะซิดนีย์นี่จะหนาวกว่าที่นี่ ผมชอบอากาศเงี้ยแบบ มีความเป็น tropical นิดๆ
Very hot.
ไม่ hot ลูกนี่อากาศกำลังดีเลย เดี๋ยวถ้ากลับไทยนะน้องจะ hot กว่านี้อีกจะบอกให้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาสองคนไม่มีลูก
Open air.
Two little duck เหรอ
Side by side we sway there in all the colors. Summer love. Lonesome dove, folded on the lawn chair in all the colors.
สิ้นสุดทริป Brisbane ในครั้งนี้แล้วผมให้คะแนน เก้า เต็ม สิบ เลยนะ ที่ต้องหักไปหนึ่งคือไม่รู้จะไปไหน เพราะว่าเราไม่ใช่คนพื้นที่เนาะถ้าอยู่ไปนานๆอาจจะดี แต่โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าการไปไหนมาไหนสะดวกแต่ ไม่เท่าเออ
น้องได้ไอศครีม
ค่ะ
because น้องเป็น good girl.
<laughs> ผมมองว่าการไปไหนมาไหนสะดวกนะ โดยเฉพาะการเช่ารถสกูตเตอร์เนี่ยไปไหนมาไหนสะดวกมากแล้วก็ park ก็มีให้เยอะเหมือนกัน สำหรับใครที่มีครอบครัวหรือมีเด็กมีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นสถานเป็นเมืองที่เหมาะกับการมาเริ่มต้นเลยเหมาะกับซิดนีย์อันนี้อันนี้ confirm ในฐานะที่ผมก็มีมาชูเนาะ confirm เลยอันนี้ผมชอบ เพราะว่าบ้านเมืองมันไม่วุ่นวายมากสักเท่าไหร่ นี่ขนาดวันศุกร์เนี่ยมันดูก็ดูเงียบๆนะ ถามพี่ดาเมื่อกี้เจอพี่ดามาเขาก็บอกว่าประมาณนี้แหละวันเสาร์ที่ก็เงียบๆแบบนี้ แล้วคนก็แล้วเวลาเราจะออกไปทะเลออกไปป่าภูเขามันก็ไปได้ง่าย มัน connect กันหมดเลยซิดนีย์ก็ง่าย อันนี้ก็ง่ายเหมือนกัน ก็มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนชั่งใจ เอาคลิปนี้ไว้เป็น ตัวเลือกแล้วกันเนาะแต่อีกหนึ่งอย่าง คาเฟ่ผมรู้สึกว่าคาเฟ่มันจะน้อยกว่าซิดนีย์อันนี้อันนี้เห็นได้ชัดเลยคาเฟ่น้อยกว่าซิดนีย์ร้านกาแฟที่ดูน่าเข้าน้อยกว่าซิดนีย์ไม่รู้ วงเล็บนะครับ ไม่รู้ว่าผมไปถูกไปถูกถิ่นหรือเปล่า แต่ว่าที่ซิดนีย์เนี่ยถึงแม้เราจะเดินไปผิดถิ่นอย่างเงี้ยก็จะเจอกาแฟแบบเยอะกว่านี้ แต่โดยรวมโอเคเลยเก้าเต็มสิบโอเคครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
Summer love. Lonesome dove, folded on the lawn chair in all the colors. Summer love. Mm-hmm. Remember when we were getting nowhere fast, when the garden won't stop giving back. Honeysuckle.